การเดินทางของบาตรเลาะหรือว่าบาตรทรงลังกา ก็มาถึงเมืองไทยเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เรียกว่าลุ้นพอสมควรเลยสำหรับรอบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดด้วยนะคะสำหรับที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นบาตรเลาะหรือว่าบาตรถวายข้าวทรงลังกานะคะ ก็ลูกค้าท่านได้สั่งไว้ในขนาดที่เล็กลงจากเดิมนี่เป็นขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ เดิมที สิบสาม นิ้วนะคะ นี่ก็ย่นย่อลงมานะคะ แต่ก็ต้องบอกว่ายังคงความงดงามอยู่เหมือนเดิม แล้วก็มีกลิ่นอายที่เป็นเอกลักษณ์ของทางชาวลังกาเลยนะคะ นี่เลยนะคะ บาตรทรงลังกานะคะ ในเซตนี้ก็จะประกอบไปด้วย สาม ชิ้นด้วยกัน นี่ก็คือเป็นฝาบาตร นะคะ แล้วก็ตัวบาตร รวมถึงด้านล่างสุดก็เป็นฐานฐานรองนะคะ นี่ค่ะ ก็นิยมมากนะคะ ทั้งชาวศรีลังกาก็จะนำไปถวายบูชานะคะ หรือว่าวันประเพณีประเพณีสำคัญก็จะนำเอ่อ เขาเรียกว่าภัตตาหารนำข้าวมธุปายาสนะคะ อาหารข้าวหวานนำมาใส่บรรจุ แล้วก็นำไปงานพิธีบุญต่างๆนะคะ ก็เป็นที่นิยมมากสำหรับบ้านเรานะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีหลายท่านนะคะ ที่จะนำบาตรนี้นะคะนำไปบรรจุไว้ในที่สำคัญสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นองค์พระพระพุทธรูปเจดีย์นะคะ หรือว่าสถานที่อันเป็นมงคลต่างๆนะคะ โดยนำสิ่งของล้ำค่าอันเป็นมงคลนะคะ มาบรรจุไว้ที่บาตรนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือทางลูกค้านะคะ ท่านนี้ก็นำเจดีย์องค์น้อยนี้นะคะ โอ้โห แบบว่ากิมมิคดีมากเลยนะคะนำเจดีย์มาบรรจุที่บาตรอีกทีหนึ่ง แล้วนำบาตรไปบรรจุที่อาจจะเป็นองค์พระ แล้วก็อาจจะเป็นเจดีย์อีกทีหนึ่งก็เรียกว่า มีความหมายที่ดีงาม เพราะเจดีย์เนี่ยเขาก็เรียกว่าเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของพระวรกายขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้วด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ นำเจดีย์มาบรรจุที่บาตร งดงามมากเลยนี่นะคะ แล้วก็อาจจะมี รายล้อมไปด้วยอัญมณีของมงคลนะคะ เจดีย์นี้ก็อาจจะมีบรรจุพระธาตุลงไปนะคะ นะคะ ก็ ไอเดียดีมาก แล้วก็ นำบาตรนี้นะคะ ไปบรรจุอีกทีหนึ่งก็โอ้โห โอ้โห เรียกว่าชอบนะคะ คอนเซปต์ดีมากเลยค่ะ นี่ก็คือบาตรล้อนะคะ ก็คือบาตรทรงลังกาในกลิ่นอายแบบชาวลังกาเลยนะคะ เป็นงานทองเหลืองทั้งหมดเลย แล้วก็ประดับไปด้วยมุกของทางลังกานะคะ ก็คือเป็น เอ่อ เขาเรียกว่างานประดับตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ ประเพณีของของทางชาวลังกาโดยเฉพาะเลยนะคะ วันนี้ก็เลยนำมาให้ชื่นชมกันนะคะ ก็มีสองกลิ่นอายนะคะ สองเฉดให้ให้ชมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากเข้ามากดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอคลิปถัดไปนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ